ดาราชายรุ่นใหญ่ ทนไม่ไหว ฝากข้อความถึงโก้วศิน หลังช่องเจ็ดปลดฟ้าผ่า แฟนคลับฮือฮาต่างแสดงความคิดเห็นสนั่นโลกออนไลน์ เมื่อเพจ เฟซบุ๊ก ช่องเจ็ด ได้ร่อนหนังสือยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด เอช ดี ของโก้วศิน อัศวนฤนาท หลังที่หนุ่มโก้ไปออกรายการ ร้องข้ามกำแพง อี พี หนึ่งร้อยสิบ ออกอากาศทางช่อง Workpoint ต่อมาหนุ่มโก้ก็ได้โพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่าใช่ครับ ผมเองครับ at the war song official ขอบคุณพี่แพรวมากครับ ยินดีที่ได้ร้องเพลงด้วยกันนะครับ ท่ามกลางพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับ แห่คอมเมนต์ส่งกำลังใจ ชมความหล่อจำนวนมาก พบว่าทางด้านดาราหนุ่มรุ่นใหญ่ ชื่อดังอย่างหมูดิลก ทองวัฒนา ก็ได้คอมเมนต์ว่า ความมั่นคงของงานไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร แต่ขึ้นอยู่กับของที่เรามี ทางด้านหนุ่มโก้ตอบกลับว่าขอบคุณอาหมูมากๆครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้หนุ่มโก้วศินด้วยนะคะ